สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Teacher ฝนและ
Teacher น้ำค่ะ
จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ
ค่ะเด็กๆมาดูอาหารที่อยู่บนโต๊ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
สำหรับอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ได้แก่ ขนมปัง ไข่ นม ผัก และผลไม้ค่ะ
ค่ะสำหรับอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ได้แก่น้ำอัดลม ขนมขบเคี้ยว ช็อกโกแลต เยลลี่ น้ำตาลค่ะ ค่ะเด็กๆจะต้องเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อจะทำให้ร่างกายแข็งแรงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ